นี่ โอ้ย แต่ละตัว ดูเลยครับ นี่ครับโอ้ย มีแต่ใหญ่ๆโอ้โห สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะเอา เรือคายักออกทริปตกปลานะครับ ก็ พิกัดตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ หรือที่เรียกว่าอยู่บริเวณ อยู่บริเวณอ่าวตาลคู่นะครับเขาเรียกอ่าวตาลคู่ตรงนี้นะครับ ก็ ผมเอาเรือขึ้นตรงนี้นะครับ จะมีที่ ลงเรืออ่ะรถจอดอยู่นู่น แล้วก็นี้เป็นบ่อนะครับ บ่อที่ว่าเอาเรือมาจอดนะครับ เป็นแบบนี้ วันนี้มาสองลำนะครับ ผมเอา Big Fish หนึ่งศูนย์สามมานะครับ นี่ ก็อุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยเอามาสองคันนะครับ วันนี้หลักๆนะครับ ผมจะใช้วันนี้หลักๆ ผมจะใช้อ่าใช้เหยื่อจิกนะครับ เหยื่อจิกเราจะมาจิกกัน อีกลำหนึ่งพี่โบ๊ทไปละนู่นนะครับ
Okay.
นำหน้าไปละ นะครับ มากันสองคน โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ว่า อ่าเราจะมีผลงานไหมแล้วก็ จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะแห้วไปเลยนะเดี๋ยวมาดูกันครับ ไปครับ เฮ้ย ติดหินอยู่นะ เหรอ ติดหินอยู่เนี่ย หาย นี่ นี่ไง บอกแล้วว่าติดหินเนี่ย มีปลาเนี่ยตรงเนี้ย มาแล้วครับ แต้มแรกปลาเก๋า
Okay.
มาแบบลมๆด้วย แต้มแรกครับ แต้มแรกปล่อยไม่ได้ แต่มันสีบหมาน แต้มแรกก็ต้องเก็บไว้ก่อน เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ติดหินอยู่เนี่ย ได้อยู่นะ ปั่นเรือปั่นเรือเลี้ยงไว้ เนี่ย เนี่ยมีมีปลาเก๋าพี่โบ๊ท เนี่ย อีกแล้วเนี่ยเห็นนะ ตัวที่สองดอกแดงเลยนะ มีปลาครับตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวแต่ตัวเล็กเกินไปนะครับตัวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวผมปล่อยเล็กมากเลย เล็กเกินแต้มแรกเรา แต้มแรกเราเก็บไปแล้ว อ่าไป ตรงนี้มีปลาครับเดี๋ยวลองเลี้ยงเลี้ยงดูก่อน ปั่นคายักเลี้ยงเลี้ยงดูก่อน เหยื่อที่ใช้ก็ประมาณจิกสิบห้ากรัมนะครับน้ำไม่ลึกมากน้ำสองสามเมตรนะครับ พอตอนนี้น้ำลง เดี๋ยวเที่ยงๆจะลงกว่านี้อีก ผมก็ไม่กล้าไปไกลด้วยเพราะว่า ฝนจะตก แต่ลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยทางนั้นเลยพี่โบ๊ท ดงดอกแดงนั่นเลยเนี่ย มาร์กไว้มาร์กไว้ นี่ครับมาอีกแล้วแต้มหนึ่งตัวติดเดียว แต่ปลาเก๋าดอกแดงนะ ไปเลี้ยงอะ ปล่อยไปให้มันโต ตรงนี้มี ปล่อยไปครับ เออมีหินยังพอ แต่แถวเนี้ยมี เก๋าเนี่ย เมื่อกี้มีสะดุดหินกึกกักกึกกัก พี่มีตกอะ อ้าว เหมือนจะมีเก๋า นี่ไงครับ เก๋าปลอดโอ้โห
Okay.
ตัวเล็ก โอ้โห ยานมหรือยังวะเนี่ย อ้าย ยานมแม่มาได้สิบห้านะตอนนี้เป็นสาวสิบหก มีหินย่อมมีปลาเก๋า
Okay.
โอ๊ย ปลาเก๋าครับเก๋า โหสายบัวแน่ๆ โห ตุ๊กแก นี่ฮะ แต่ตัวเขาก็สวยอยู่นะครับ อืม เอาซะดีมินี่ ตัวนี้ครับ แม่ไม่ใช่เป้าหมายปล่อยไปก่อนครับ โอ้ย แต่ละตัว ดูเลยครับ ใหญ่มากนะครับนี่ โห ลืมไปเต็มคำ เก๋าสายบัว อยู่ยังไงวะเนี่ย นี่ครับโอ้ย มีแต่ใหญ่ๆโอ้โห เบรกต้องแน่นครับ มีแต่ใหญ่ๆครับเก๋าสายบัว โอ้ย คัดไซส์ครับที่นี่ ฮะ อืม นี่ครับดูเหยื่อ ผมดูเหยื่อ กัดจนเหยื่อไม่มีสีแล้วถลอกหมด อุ้ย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 ดินดินดิน โอ้ย ยังดีอะไม่เหงา ตัวเล็กแล้วก็บอย วางอวนมั่ง ที่ไหนมีหินที่นั่นมีเก๋า กดไวดีเกินเนาะ ดูไซส์มาดิ
โอ้ยเข้าทางซ้ายนั่นแหละ
<laughs>
ซ้ายนั้นใหญ่จริง
ของเขาไม่มีอย่างเรานะ เนี่ยด้วย
ถือเนี่ยไอ้ฟังเตื้อยถือ
เนี่ย
มือตรงนี้มือนี้ถืออย่างเงี้ย เอ้ยเห็นเงาเอองั้นจะได้รู้
ติดใจ เนี่ยก็ลงมากินอ่ะพี่ทำไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีใหญ่มันมีเก๋า มันมีเก๋าดอกแดง เออเก๋าใหญ่ ตามเลยเมื่อกี้ตัวเบลอเลย
เออมันตัวใหญ่เกินกว่าจะเป็นปลาเล็กนะ
ขาวๆอ่ะแต่มันอยู่ในนี่มันคือเก๋าดอกแดง หาจิกเอาพี่หาจิกเอา มีตัวอยู่ โหลงไปปุ๊บชาร์จเลยอ่ะ ตามตื้อดีจริง ผ่านเป็นกัด อืม กัดดีจริงๆ อืม ใช่ เหยื่อผมไม่มีสีแล้วอ่ะ <laughs> เยอะจริงๆ อืม ปล่อยไปหลายตัวเนี่ยไซส์เนี่ยนี่ครับ เยอะมากมาก็ อ่าครับตอนนี้เราก็ เข้าฝั่งละนะครับ ประมาณครึ่งวัน ร้อนครับเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนฝนจะตกโอ้โห ทำตั้งเขามาหลอก แต่จริงไม่ตกครับร้อนเลยตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วต้องรีบกลับก่อน นี่นี่ผลงานของพี่โบ๊ทครับนี่ฮะ อ้าวอังเกยกับปาน <laughs> แต่จริงปลาเก๋ากินเยอะนะครับแต่ปล่อย
อ่ะก็
นี่ครับของผม ก็เป็นปลาเก๋าสายบัว สายสวย มีตัวใหญ่ๆครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆของพี่โบ๊ทก็เมื่อกี้ครับอังเกย คายักตกปลาครึ่งวันนะครับตีเหยื่อปลอมกับจิก ส่วนใหญ่ผมจะเน้นจิกนะครับ ปลาที่ได้มาไม่มีตัวไหนที่กินเหยื่อปักเลยเพราะว่า จริงๆเหยื่อปักก็ตีไปแต่ไม่ได้ตัวขาด นะครับของผมมีขาดตัวหนึ่งมุด มุดมุดใต้กองไปเรียบร้อย อ่าแต่อันนี้ที่เห็นคือจะเป็นจิกทั้งหมดนะครับจริงๆปลากัดเยอะมากแต่เลือกเอาแค่นี้ครับตัวเล็กก็ปล่อยให้เขาโต แต่กลับมาเอาใหม่แต่กลับมาเอาใหม่
จะกลับมาเอาใหม่
อ่าก็ สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ฝากให้ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับก้องล่าด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย